สวัสดีค่ะ พวกเรา Made in Japak นะคะ มาจากโครงการ PrEPowerDesignathon สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอไอเดียของพวกเราคร่าวๆนะคะ เพื่อนำไปสู่กระบวนการ crowdsourcing หรือว่าเป็นการเปิดรับความคิดเห็นจากสาธารณะนั่นเองค่ะ โดยที่ในวันนี้นะคะ ปัญหาที่พวกเราเลือกที่จะนำมาแก้ไขหลักๆ คือปัญหา PrEP access หรือว่าการเข้าถึงยา PrEP นั่นเองค่ะ โดยที่พวกเรานะคะเล็งเห็นว่าการเข้าถึงยา PrEP ในประเทศไทยตอนนี้นะคะ เราจะต้องผ่านกระบวนการที่ค่อนข้างนานค่ะ อย่างเช่นการเข้าไปตรวจเลือดเข้าไป consult กับเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะมีการประเมินแล้วก็รับยา PrEP ต่อไปค่ะ โดยที่พวกเรานะคะ ต้องการที่จะให้การเข้าถึงตรงนี้เนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดทั้งค่าเดินทางรวมไปถึงประหยัดทั้งเวลาสำหรับ PrEP taker นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีการให้ความรู้เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ยา PrEP ที่ถูกต้องทำให้เกิดการใช้ยา PrEP ที่มีประสิทธิภาพค่ะ และมีการให้ความรู้กับคนเพื่อเป็นการ raise awareness ให้กับคนนะคะ ที่มีความเสี่ยงจะได้เข้ามาประเมินความเสี่ยง แล้วก็ประเมินการใช้ยา PrEP ต่อไปในอนาคตค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็ทำให้คนทั่วไปเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับยา PrEP แล้วก็ลดทัศนคติลบๆกับคนทั่วไปเกี่ยวกับยา PrEP ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งทีมเรานะคะได้มีการดีไซน์วิธีการแก้ปัญหาทั้งหมด สาม รูปแบบค่ะ ก็คือ หนึ่ง. Telemed ก็คือการร่นระยะเวลานะคะ สอง. Application ก็คือการยืนยันตัวตนค่ะ สาม ก็คือ Movement เพื่อการเข้าถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแคมเปญหรืออะไรก็ตามนะคะ
โดยวิธีแก้ปัญหาของเรานะครับก็คือ Telemed ครับ สามารถร่นระยะเวลาได้ ในปัจจุบันการตรวจโรค เอช ไอ วี เนี่ยเราต้องไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลหรือว่าองค์กรที่สามารถจ่ายยาเพร็พได้ครับ ฉะนั้นเราเลยคิดวิธีการแก้ปัญหาคือการลงพื้นที่ครับผม ลงพื้นที่นี้ถ้าคนน้อยเราจะลงแค่รถตู้ที่สามารถตรวจ เอช ไอ วี ได้ แล้วหรือว่าถ้าคนเยอะเนี่ยเราจะทำเป็นซุ้มครับ โดยเราจะตรวจได้อย่างไร ในต่างประเทศนะครับ มีชุดตรวจ เอช ไอ วี ที่สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองอยู่ ในช่วงแรกเนี่ยเราจะให้ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นการตรวจให้แล้วก็เหมือนสามารถขยายได้เหมือนการตรวจโควิดครับผมทำให้คนรู้จักเยอะมากขึ้น เมื่อเราตรวจแล้วเนี่ยเราจะส่งผลตรวจเข้าไปในแอปพลิเคชันครับ และแอปพลิเคชันนี้สามารถนำไปยื่นต่อเภสัชกรใกล้บ้านหรือว่าร้านขายยาเพื่อนำไปรับยาเพร็พได้ครับผม
ในสังคมไทยพวกผมยังคิดว่ายาเพรพเป็นยาที่เข้าถึงได้ยากมากๆ เพราะว่าถูกจำกัดการซื้อการขายหรือว่าข้อจำกัดในการกินหลาย ๆ อย่างครับ ยกตัวอย่างปัญหาทางด้านกฎหมายอย่างหนึ่งครับ โรงพยาบาลรัฐเท่านั้นที่สามารถออกยาเพรพให้แก่คนไข้ได้ ซึ่งมันทำให้เกิดปัญหามาหลาย ๆ อย่างครับผม หนึ่ง คนมองว่ายาเพรพเนี่ยเข้าถึงได้ยาก และถ้ามันเข้าถึงได้ยากต่อไปเนี่ย ในอนาคตคนก็จะใช้น้อยลงไปอีกครับผม สอง ด้วยข้อจำกัดในการรับยาครับทำให้ใช้เวลาในการรับยานานเกินควร บวกกับต้นทุนสำหรับการเดินทางและค่าจิปาถะในการรับยานั้น หลายคนที่ต้องการยาเพรพก็ยังเลือกที่จะไม่ไปโรงพยาบาลครับ คนยังมองว่ายาเพรพเนี่ยเป็นยาป้องกันโรคเอดส์ครับผม ซึ่งในสังคมไทยยังไม่ค่อยยอมรับเรื่องนี้เท่าไหร่ หมายความว่าคนที่ใช้เนี่ยครับจะทำให้ภาพลักษณ์ตัวเองเสื่อมเสีย หรือว่าคิดไปในทางที่ไม่ดีครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับทำให้พวกผมเกิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือการทำ telemedicine ครับ บวกกับ แอปพลิเคชัน
ในส่วนของการ movement เพื่อการเข้าถึงนะคะ เราจะจัดทั้งหมด สอง วิธีค่ะ ก็คือ หนึ่ง จะเป็นวิธีการสร้างแคมเปญนะคะ สอง ก็คือวิธีการโฆษณาตามโซเชียลมีเดียนะคะ วิธีแรกเนี่ยการสร้างแคมเปญเนี่ยเราก็จะอาจจะเป็นการจัดโปรโมชั่นหรืออะไรก็ตามตามสถานที่ต่างๆ ที่กลุ่มเป้าหมายของเราไป hang out บ่อยๆนะคะ เพื่ออผู้ที่เป็น PrEP taker นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับยา PrEP นะคะ เพื่อจัดแคมเปญเพื่อการให้ความรู้ให้รางวัลหรืออะไรต่างๆ เพื่ออเป็นการสนับสนุนให้เข้าถึงยา PrEP ได้ค่ะ แล้วก็วิธีที่สองนะคะก็คือการโฆษณาโซเชียลมีเดียนะคะ เราจะมีการสร้างอินโฟกราฟิกขึ้นมาค่ะ เป็นอินโฟกราฟิกที่มีความสวยงามน่าสนใจ แล้วก็สรุปสั้นๆได้ใจความนะคะ หรือว่าจะเป็นการสร้างแอนิเมชันแบบสั้น หรือว่าเป็น short video นะคะ เพื่อให้ความรู้แล้วก็ให้ผู้อ่านเนี่ยได้สามารถเข้าใจได้เลยว่าเกียรติการกินยา PrEP เนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พวกเรา Made in Japak ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรืออยากแนะนำอะไรสามารถแนะนำได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ